ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์เสาวิธีการใช้งานนะคะ การยกเสาลิฟต์เสาขึ้น ต้องทำยังไงคะช่าง
ในเมื่อจะใช้งานลิฟต์เสานะครับหนึ่งสมมุตินะว่าเรามีรถเข้ามาซ่อมบริการเราถอยรถให้ในตำแหน่งที่เหมาะสมอ่า
ค่ะ
ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว เราก็มาเลื่อนขาลิฟต์ทั้งสี่ขาที่ห้าให้ตรงกับคานชัสซี ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะแล้วก็เราก็
ค่ะ
ลองเสร็จเราก็เช็คทั้งสี่ขาว่าโอเคไหมทีนี้เราก็มากดที่ปุ่มสีเขียว
อย่างนี้นะคะ
ครับผม กดขึ้นไปปุ๊บ อ่าสมสมมุติว่าได้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็กดล็อก
ได้
กดให้ลิฟต์มันล็อก
กดล็อก ล็อกลิฟต์นะคะ
นะครับกดให้มันล็อกลิฟต์ปึ๊บอ่า
แล้วก็ทำการซ่อมได้เลยใช่ไหมคะช่าง
อ่าใช่ครับผม
แล้วเมื่อซ่อมเสร็จแล้วทำเวลาเอาลิฟต์ลงทำยังไงคะ
อ่าในเมื่อเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องการเอาลิฟต์ลงเราก็กดให้มันคลายล็อกก่อน แล้วเราก็เอา ดึงล็อกออกสองข้างนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้ แล้วเราก็สามารถกดอ่าลิฟต์ลงได้เลยที่ control ตรงนี้นะครับ
แล้วต่อไปการบำรุงรักษาลิฟต์นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ การเช็คการตรวจสอบ
ขั้นตอนการตรวจเช็คทำความสะอาดก็มีดูแลพื้นที่ นะครับในบริเวณลิฟต์ดูขาลิฟต์
ค่ะ
อะไรพวกนี้อยู่ในอ่า อ่าอะไรล่ะ ว่ามัน มีการชำรุดไหมอ่านะครับดูอ่า องค์ประกอบโดยรวม ว่าโซ่ มีการหล่อลื่นจระบีไหม อ่าโซ่มีการแตกฉีกเอยสลิงมีการแตกฉีกไหม หย่อนไหมอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
แล้วจะจระบีนี่เขาหยอดตรงไหนคะ
อ๋อมันจะมีอ่าหัวหัวให้อัดนะครับผม
ข้างในนะคะเพื่อหล่อลื่นโซ่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะช่างวันนี้แนะนำการใช้ลิฟต์เสาให้เราได้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ